เบ่งต้นมาพรีกต้นนี้พ่อแม่พี่น้องถ้านาหนาวยังอีกหลายเดือนกะน,น่าจะโอเคอยู่แต่ว่านาหนาวจะมาหอดแล้วพ่อแม่พี่น้องลูกบบคอยมีงามคักสาเหตุที่ว่าเป็นแบบนี้หันแขวเอาไว้หม่มบนทีวีแสงแดดบอทัวถึงนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะออกดอก เผยบราหลากออกมาแต่ดนเอาไหว้หม่มละอันเป็นเวลาดนอยู่เนาะดนนา่นอยู่ตัวนี้หันทึกแดดตลอดดนกระบอกคอยสูงลายดอกแต่ว่าติดหลูกติดดอกลายแห้งเบึงหลูกซาบหลาบพ่อแม่พี่น้องทั้งหลูกทั้งดอกเบึงหนดจังพังจัง ังอยู่ดูจะท่านได้กินบัวลาพ่อแม่พี่น้องเดือนนี้หมดเดือนจะท่านได้กินโบแถ้า,าบท่านได้กินก็ชิได้ค่ะมะเขือนี่ได้กินทุกอย่างได้กินหมดไตยมกพริกนี่สิได้แห้ง วาดเมล็ดเอาหอนไหลมักพริกมักพริกขี้นูอันสื่อมเมล็ดมาตั้งแต่ไทยคนเหล่พ่อแม่พี่น้องมาปลูกสื่อมเมล็ดมาแต่ไทยมาปลูกอยู่ประเทศอิตาลีนุ่งบ่นนี่ยังลูกหึยังหละ่ะย่างได้ยัง สาวกูได้สูลูกสาวกูได้คือมันเป็นกะสั่งเธอฮะ <c oughs> ไปไปข้าบ้านลูกข้าบ้านจจกใดยังฮะจจกใดยังนะไปข้าบ้านตุยยุยตุยยุยอ้วนแห้งพ่อแม่พี่น้องข้าบ้านลูกข้าบ้านไปข้าวบ้าน <c oughs> เอลี่ข้าบานมาเอลี่ข้าบานล,ลูกข้าบานขึ้นมาลูกขึ้นมาไปข้าบานอากาศเริ่มเย็นแล้วข้าบานล,ลูกข้าบานข้าบานไปสิใช้ทางข้าบานหันพูน่นไปข้าบาน บ่ไปบ่บ่ไปก็รอเขาพร้อมแม่ฉันนะ